โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผมนะครับ PerKunGz นะผมก็วันนี้นะครับผมอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Ro-Ghoul กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวคาคุจาอันใหม่นะผมเป็นของฮาโลวีนนะผมจริงๆมันก็มาตั้งประมาณ1อาทิตย์แล้วนะแต่ว่าผมนั้น ไม่ว่างนะผมซึ่งช่วงนั้นนะใกล้สอบนะผมก็เลยไม่ได้ว่างทำนะผมแล้วก็ไม่ได้เวลาว่างฟาร์มมานะผมก็ตอนนี้ผมก็ไปฟาร์มอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะก็สามารถใช้ได้2ร่างแล้วนะผมโอเค ก็เดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูนะผมอันนี้คือร่างแรกนะผมร่าง2ร่าง2นี่ใช้ stat RC เนี่ย10ล้านเลยนะผมซึ่งเดี๋ยว ผมจะพาไปดูราคาก่อนละกันนะผมราคาแล้วจะอึ้งอ่ะผมบอกเลย ราคาแล้วจะอึ้งนะ ราคาแล้วจะอึ้งอ่ะบอกเลยผมบอกไว้ก่อนเลย ไหนนะเอากดไม่ติด Lycan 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 มันอ่านว่า Lycan ปะวะใช่แหละ มันต้องอ่านว่า Lycan เนี่ยครับผม200ล้านเบลีนะผมแพงกว่าทาคิแพงกว่าทาราระอีกนะแพงกว่าโคชิด้วย น่าจะแบบ แรระดับหนึ่งเลยนะผมก็ถามว่าคุ้มไหมผมส่วนตัวผมว่ามันคุ้มนะผม เพราะว่ามันเป็นหางใหม่แล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะสนุกด้วยแหละนะผม ซึ่งผมฟาร์มมาเนี่ยผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับผมคือแบบว่าเอามาทดลอง skill แล้วแหละนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราจะเปิดร่างแรกกันเลยดีกว่านะผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะผมนี่นะผมก็จะเป็นเหมือน จริงๆแล้วมันเป็นหมาป่านะผมแต่ว่าอันนี้มันเหมือนแบบ <laughs> มันเหมือนค้างคาวนะผมเนี่ย นี่เดี๋ยวผมใส่หน้ากากด้วย ตรงมือนี่ก็เป็นแบบมือแบบเหมือนกรงเล็บหมาป่านะเหมือนปีกอะ่ะมันเหมือนปีกค้างคาวมากกว่านะผมว่า ซึ่งเดี๋ยวผมจะทดลองกับเจ้าตัวพวกลูกกระจอกก่อนนะก็ตีธรรมดานะผมก็ ตีแบบนี้นะ ครับคลิกนะผมประมาณนี้เนาะ เนี่ย อันนี้คือคลิกนะครับผม ส่วนต่อไปนะครับผมเป็น skill E นะผม skill E นี่ก็เป็นแบบพุ่งไปฟันนะผม ทำไมมันจะมืดแล้ววะมืดโคตรเร็วเลย โอเคก็ตัว E นะผมแบบนี้นะ ซึ่งมัน cooldown ก็ค่อนข้างเร็วนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อมันกดได้2รอบเลย เห็นไหม มันกดได้2รอบเลยนะครับผมเนี่ยเราสามารถกดติดต่อกันได้เลยนะครับผม ปุ๊บปุ๊บเห็นนะแล้วรอ cooldown ตอนแรกผมนึกว่ากดรอบเดียว เนี่ยกด2รอบได้เลยแล้วก็รอ cooldown นะผม โหยคือดีมากเลยนะผมใช้หนีอ่ะถือว่าแบบ หรือแบบเฮ้ยเราฟันศัตรูไม่โดนว่ะเราก็แบบกดอีกรอบหนึ่งมันก็โดนเนาะ ถือว่าโกงนะผมถือว่าได้อะผมว่าถือว่าระยะไกลแล้วแหละ แต่ถ้าเกิดตีทีนึงนี่คือผมว่ามันใกล้นะโอ้โหมันมืดแล้วเอามืดก็ไม่เป็นไรนะผม โอเคนะผมต่อไปเป็น skill ตัว R แล้วกันนะผมเดี๋ยวผมจะลองใช้กับบอสดูนะ เดี๋ยวผมขอตีก่อน skill ตัว R นี่ผมว่ามันน่าจะเพิ่มเลือดนะครับผมเดี๋ยวต้องให้บอสตีผมก่อน โอเคสังเกตเลือดผมไว้ดีๆนะผมเดี๋ยวผมจะใช้ skill R นะผม จะใช้ skill R นะ งำเห็นไหมเดี๋ยวผมขึ้นเลยขึ้นโคตรเร็วนะผม ตีมาใหม่เลยบอส ดูนะดูนะเดี๋ยวผมจะใช้ skill R นะผม ฟึบเห็นไหมเลือดมันขึ้นเร็วมากเลย skill R มันก็เหมือนแบบว่ากดแล้วมันก็ดูดเลือดด้วยนะผมระยะนี่ก็ ถามว่าไกลไหมผมก็ว่ามันก็ไกลนะผมไกลกว่า skill E นะ ไกลกว่า skill E ถ้าไม่นับรวมกด2รอบของ skill E นะ ก็คือไกลกว่า skill E ที่กดรอบเดียวอะเข้าใจที่ผมพูดไหมเนี่ย <laughs> ผมอธิบายคนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ตามนั้นเอาบอสตายแล้ว นะครับผม ก็ต่อไปเป็น skill ตัว F นะผมส่วนตัว F นี่ผมนี่ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะผม ว่ามันคือท่าอะไรมันคือท่ากลางปีกหรือมันคือท่าอะไรวะ เนี่ยดูนะดูนะ เนี่ย มันคืออะไรวะ ผมไม่รู้ว่ามันเพิ่มเลือดหรือมันเพิ่มอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวผมต้อง ให้ตัวตีผมมาละ ปุ๊บ จะลองดู อ๋อ มันแบบว่ามันพุ่งไปฟันรัวๆมันพุ่งไปฟันรัวๆปุ๊บเห็นไหมเฮ้ยเท่นะเท่เท่มากเลยนะผมเดี๋ยวผมดูเลือด นี่ นี่ เอื้อ เป็นแบบนี้นี่เองผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว ก็คือ skill F มันจะเหมือนแบบว่าพุ่งไปตีรัวๆนะผมแบบว่าใช้ combo ได้เลยนะครับผม ถือว่า Master Base เลยนะครับผม โอเคซึ่งเดี๋ยวผมจะ โอเค ผมลองกับ ไอตัวนั่นอยู่ไหนวะ อามอนอยู่นี่นะผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองใช้ skill F ให้ดูนะครับผมซึ่งมันก็จะรัวประมาณนี้นะ ปุ๊บนี่เลยนะผมแบบนี้ โอ้โหคือโคตรเท่นะผมเนี่ยดูดเลือดได้โอ้โหโคตรโกงปุ๊บโอ้โห skill มันแบบว่ารัวมากเลยนะ โอ๊ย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  โคตรชอบท่าตัว F อะแม่งเท่ นะผมโอเค ส่วนต่อไปนะผมก็เป็นร่าง 2นะผม stage 2นะผมใช้อยู่ที่10ล้าน RC นะผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะกดแล้วนะผมจะกดให้ดูนะผมว่ามันเท่ขนาดไหนกดเลข2เลย ฟึบเอาเฮ้ย นี่นะครับผมโอ้โหแม่งตีลังกา แม่งตีลังกาเอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่ฟึบนี่นะผมพอเวลากลับร่างนะพอเวลาแปลงร่าง ชึบนี่เป็นหมาป่าโอ้โหโคตรเท่นะผมเนี่ยมีหางด้วยนะผม แอนิเมชันก็จะเป็นแบบว่าหางกระดิกกระดุกกระดิกไปมานะผมแล้วก็ตาเป็นสีแดงเหมือนใส่เนตรวงแหวนอะไรประมาณนั้นนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองตีธรรมดาเลยดีกว่านะผมตีธรรมดาก็แบบนี้นะ อ๋อ เข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว ตีให้ตาย โอเคเอาเป็นว่าเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับไออาร์มอนเลยดีกว่านะผมเราปล่อยมันไปนะผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ skill ให้ดูนะผมอันนี้ก็ คือมันจะเป็นเขาเรียกว่า เป็นแบบว่าวิ่งนะผมแบบว่าวิ่งนะผมคืออันนี้มันจะยืนมันจะมียืนกับวิ่งนะผม เป็น skill C ผมมาผมใช้กับไอ้นี่ดีกว่านะผมโอเคเรามาเริ่มกันที่ skill แรกกันเลยนะครับผม skill แรกนะครับ ก็เป็นการตีธรรมดานะ ก็ตีให้ดูละ ต่อไปนะผมเป็น skill ตัว E นะ skill ตัว E นะผมก็เป็นปึ๊บ พุ่งเข้าไปเหมือนเดิมนะผมแต่ว่า อันนี้รู้สึกเหมือนจะพุ่งไปแต่ว่ามันแบบว่ามันจะกด2รอบไม่ได้นะผมไม่เหมือน stage แรกนะผมที่กด2รอบได้ แต่ไม่รู้ว่าอันนี้ไกลกว่าหรือเปล่าหรือว่า damage แรงกว่าอาจจะ damage แรงกว่าก็ได้นะผม ส่วนต่อไปนะผมเป็น skill ตัว R นะผม skill ตัว R นี่ เป็นการคำรามนะผมมาเดี๋ยวผมจะคำรามคือถ้าเกิดเราคำรามใส่ศัตรูนะผม ศัตรูเนี่ยจะถูก stun นะครับผมและทำให้เรา combo ได้นะครับแบบนี้ปุ๊บ ผมว่ามันน่าจะโดน stun นะอึ๊บเนี่ยอ้าว ทำไมมันเหมือนไม่โดน stun เลยวะ เอาเป็นว่ามันโดน stun แล้วกันน่ะ เนี่ยโดน damage ด้วยนะผมนี่พอเวลากินก็แบบนี้ ผมจะลองใช้เอโตะดูดิ เออ เอาเป็นว่ามัน stun แล้วกันน่ะ เอาเป็นว่ามัน stun แล้วกันนะผม เอาเป็นว่ามัน stun แน่ๆเพราะว่าอะไรทำไมผมถึงรู้เพราะว่าผมเคยโดนมาแล้วไง นะผมคือ โอเคมา ต่อไปนะผมเป็น skill ตัว F นะผมส่วนตัว F นี่ผมว่ามันค่อนข้างที่จะ โกงเลยนะผม skill F นะค่อนข้างโกงเลยนะก็จะแบบเนี้ย ตูเนี่ยโอ้โหแบบฟันโคตรรัวเลยนะผมซึ่งมันแบบว่า โคตรเท่เลยนะผมแต่ว่า ข้อเสียของมันนะผมคือผมยังคิดว่ามันช้านะผม นะผมตีสตันบูปุ๊บแบบนี้ปุ๊บ สตันชึบ พุ่งฟันแบบเนี้ย คำรามใส่ฟัน อิชไอโตติดบั๊กเฮ้ยไอโตติดบั๊กเลย โหแรงเกินนะผมนะครับผมถึงบอกไงว่ามันแบบว่าเจ๋งจริงนะผมเจ้าหมาป่าตัวนี้นะผม ต่อไปก็เป็น C นะผม C นี่ก็เป็นการแบบว่าวิ่งนะผม ออกมาวิ่งนะผมก็จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะผม เนี่ยเดินแบบนี้ก็ว่าเร็วแล้วใช่ไหม แต่อันเนี้ยเร็วกว่าอันนี้เร็วมากนะผมจะบอกว่าเร็วโคตรเลย คือแบบเร็วจริงนะครับทุกคน แล้วก็คือส่วน ข้อเสียเนี่ยผมคิดว่าที่ข้อเสียของมันเนี่ยผมคิดว่าพอเวลาเรากด C ใช่ไหมครับมันก็จะวิ่งนะแต่พอเวลาเรากด skill E R หรือ F เนี่ยมันจะลุกให้นะผม ซึ่งจะทำให้เราแบบกลายเป็นการเดินแทนนะผมไม่ใช่การที่เราแบบมาวิ่งนะผม เห็นไหมพอใช้ปุ๊บมันก็จะยืน เนี่ยเห็นไหมปุ๊บเนี่ยใช้ปุ๊บยืน เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดีด้วยนะผมอันนี้ก็คือข้อเสียของมันนะผมเอาจริงมันไม่เชิงเรียกว่าข้อเสียหรอก มันก็แบบว่ายังไงอะครับผมคือ ถ้าเราแบบ <laughs> นอนแบบนี้แล้วก็กดใช้ skill อะผมว่ามันจะโกงเกินนะก็คือแบบใช้ปุ๊บแล้ววิ่งหนีได้เลยอะมันจะโกงมากเลยนะผมมันจะโกงมากผมบอกเลยอันนี้ อิช นะผมถือว่าโกงเลย ซึ่งไอ้เจ้าหมาป่าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเร็วสุดในเกมแล้วนะผมเนี่ยวิ่งหนีได้ หนีไอ้โตได้อะผมบอกเลยหนีไอ้โตได้อะ จริงนะอันนี้หนีไอ้โตได้นะผม แล้วก็สิ่งที่ผมแบบว่าคือโคตรแบบโคตรเท่นะผมว่า คือพอเวลามันปีนในเนี่ย นะผมปีนบันไดเนี่ย คือถ้าเป็นร่างคนธรรมดาเนี่ยปีนช้ามากเลยนะผมเนี่ย ปีนช้ามากเลยนะเนี่ย ปีนแค่เนี้ย มาเดี๋ยวเรามาดูร่างหมานะผมร่างหมาป่านะผมจะปีนโคตรเร็วนะ ดูเนี่ยเอาเฮ้ยติด เนี่ยนะผมโอ้โห แม่งขึ้นโคตรเร็ว ขึ้นเร็วชิบหาย ดู แบบว่าแบบ ถ้าเกิดแบบเพื่อนคนไหนนะผมที่มันเล่นนะผมเนี่ยเราไอตัวหมาป่าเนี่ยมาวิ่งไล่กัดมันได้เลยนะ เนี่ยโอ้โหแถมว่ามันยังไปได้ไกลอีกนะ มันยังไปได้ไกลอีกนะดู คือมันไปได้ไกลมากเลยนะผม เดี๋ยวผมจะลองไปถึงตรงนู้นดูนะผมเดี๋ยวเพิ่มกราฟิกก่อนมองไม่เห็นนะ พอเพิ่มไปก็มองไม่เห็นอยู่ดีเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่มเลยดีกว่านะ ผมจะลองพุ่งไปตรงนู้นดูนะ นี่ดูดิมันไกลจริงนะทุกคน มันไกลจริงนะเนี่ย โหมันโคตรไกลนะ นะผมก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ หมาป่านะผมลืมบอกนะผม ไอตัวหมาป่าเนี่ยมันจะเหมือนมีชุดเกราะอะไรแบบนี้ด้วยนะผมโอ้โหซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรเท่นะผม โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม ก็ ผมขอบคุณทุกคนมากนะผมที่ยังไม่ลืมผมนะทั้งที่ผมบอกอยู่นะว่าผมไม่ว่างแต่ว่า พอผมกลับมามันก็ยังมีคนดูนะผมขอบคุณจริงๆนะผมก็โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายนะครับ See you again จ้า